เพชรพารวยสวัสดีที่สู้ผู้สู้คนครับผม มาแล้วพี่น้องลาวพัฒนาของอาจารย์ไก่ วันจันทร์ที่1กรกฎาคม2567เมื่อวันศุกร์ที่28มิถุนายนของอาจารย์ไก่บ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อหลุด บ่เข้า เพราะว่าเลขมันออกบนมันออก514ล่างก็คือ55ของอาจารย์ไก่บ่เข้าพี่น้องหลุด ตัวเน้นก็เน้นถือหลักอยู่4อยู่หลักหน่วยก็เน้นถือหลักอยู่ บ่มี1เนาะพี่น้องเลขมันออก14ล่างบัดออก55หลุดทั้งจับคู่ทั้งเลขวิ่ง เลขกันบ่มีเก้ามันหลุด เก้าไม่มีมีแต่14กับ55บ่เข้า เอาเลขมีเข้ามีหลุดเป็นของธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ ขั้นเข่าก็คือเข่าต่อเนื่องของอาจารย์ไก่ ขั้นหลุดก็หลุดต่อเนื่องติดต่อกันอีก6กับเก้าบ่มีฮอดเสีย วันจันทร์ที่1ลาวพัฒนา วิ่งรูดบนล่าง4 7 54แล้วก็41 4ยืนอีกว่าพี่น้องของอาจารย์ไก่เพิ่น ว่ามันออก61กับ เน้นที่6บัดนี้ออก41กับมาเน้นที่4เน้นแต่ตัวมันมาแล้วตัวนี้อาจารย์ไก่ มันออก16ก็เน้น6ออก14ก็เน้น4เอา เป็นไหมาจังใดก็ตามนั่นล่ะพี่น้อง เพิ่นให้เน้น4ไปเน้นของเพิ่นเน้น7ก็บ่ได้ บนล่างวิ่งรูด4กับ7เน้นที่4ส่วนจับคู่หลัก4 40 42 45 46 48 47เพิ่นบ่จับพี่น้องให้จับออกก็ได้นี่ เพราะว่าเลขอาจารย์ไก่เลขวิ่งมานำกันดูนี่ เพราะว่าเพิ่นบ่จับ47เพิ่นขาม47ให้เจ้าจับเอา70 72 75 76ส่วนเลข3ตัว9 4 2 6 7 5 942 675 ส่วนตัวเน้นนะพี่น้องนะเน้นที่ เพิ่นเน้นให้ที่42เพิ่นให้เน้นให้ที่42แล้วก็48เน้นติด4พี่น้อง เน้น2คู่2หาง ตัวเด่นนะพี่น้องได้ตัวท่าสี อ่ะพี่น้องเขาแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อ วันจันทร์ที่1กรกฎาคม2567ลาวพัฒนาอาจารย์ไก่ วิ่งบนล่าง4กับ7เน้นที่4ส่วนจับคู่ก็คือ40 42 45 46 48 70 72 75 76ส่วนเลข2ตัวเพิ่นมาเน้นให้อยู่ที่42 48เด้อพี่น้องเด้อ ส่วนเลข3ตัวกับ942 6 7 5ได้อพี่น้อง มักชอบตัวใดกับพิจารณาเบิ่งบ่มักกับผ่านได้อพี่น้องเด้อ ตัวเลขเป็นแค่แนวทาง ขอบคุณอาจารย์ไก่ละลายครับผม ที่ให้แนวทางลาวพัฒนา ขอให้พี่น้องโชคดีมันๆเฮงๆปังๆกันอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนรวยๆเฮงๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม